เจ็ดความจริงเกี่ยวกับโปรตีนที่คุณยังไม่รู้นะครับผม หลายคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าการทานโปรตีนเนี่ยโดยมากแล้วเราจะเจอในคนที่ต้องการเล่นเวทเล่นกล้ามเพื่อให้มีกล้ามเนื้อนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีประโยชน์ของโปรตีนอีกเยอะเลยที่คนโดยมากไม่ค่อยรู้นะครับผมโอเคข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะครับสิ่งที่คนไม่รู้จริงๆแล้วเรื่องของโปรตีนต่างๆเนาะกรดอะมิโนต่างๆเนี่ยมีส่วนในการไปช่วยควบคุมเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะครับอย่างเช่นในภาวะระบาดอย่างเงี้ยการได้รับประทานพวกโปรตีนนะครับมีกรดอะมิโนต่างๆเนี่ยก็ช่วยเพราะว่ากรดอะมิโนต่างๆเนี่ยมีส่วนในการไปช่วยควบคุมการสร้างหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของทั้ง T cell B cell เอ็น เค cell lymphocyte macrophage หรือว่าการผลิตแอนติบอดีต่างๆนะครับก็คือว่ามันเป็นเม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดนั่นแหละนะครับกรดอะมิโนต่างๆมีส่วนไปช่วยดูแลตรงนี้แทบทั้งนั้นเลยนะครับอย่างเดือนสองเดือนที่แล้วหมอมีอาการเจ็บคอปกติหมอก็กินวิตามินอะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยออพอสัก สองสาม วันเนี่ยปกติพอหมอคุมอาหารดีๆนอนดีๆต่างๆเนี่ยมันมักจะฟื้นแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าไม่ฟื้นยังคงเจ็บคออยู่หมอก็รู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนมันขาดโปรตีนหรือเปล่าหมอก็เลยเอาพวก plant based protein มาชงทานนะครับพอวันสองวันต่อมาก็พบว่าดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันเนาะที่หมอใช้กับตัวเองแล้วเนี่ยหมอหมอรู้สึกว่ามันช่วยเรื่องของภูมิจริงๆนะครับพอหมอทานพวก plant based protein ขึ้นไปแล้วเนี่ยอาการในวันต่อๆมาก็ดีขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาของหมอเนี่ยบางทีปริมาณโปรตีนที่หมอทานอาจจะไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับคือเขาช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วยนะครับ อย่างที่สองนะครับจริงๆแล้วเรื่องของโปรตีนกรดอะมิโนต่างๆเนี่ยช่วยในการสร้างเรื่องของ neurotransmitter นะครับก็คือพวกสารสื่อประสาทต่างๆในสมองเช่นกรดอะมิโนตัวทริปโตแฟนที่มีอยู่ในโปรตีนเนาะตัวทริปโตแฟนเนี่ยมันก็จะไปช่วยสร้างพวกซีโรโทนินสร้างเมลาโทนินต่างๆพวกนี้มันก็จะช่วยเรื่องของการนอนหลับนะครับถ้าเกิดเรามีกรดอะมิโนพวกนี้ดีการสร้างสารสื่อประสาทต่างๆเหล่านี้ก็จะดีนะครับพวกนี้อย่างเช่นพวกซีโรโทนินเนี่ยมันก็จะช่วยในพวกโรคซึมเศร้าด้วยนะแล้วมีอะไรอีกอย่างพวกกรดอะมิโนพวกฟีนิลอะลานีนนะครับอย่างพวกตัวฟีนิลอะลานีนเนี่ยเวลาเขาช่วยเนี่ยเขาจะช่วยในการสร้างสารสื่อประสาทประเภทโดปามีนนะครับทีนี้พวกนี้มันก็จะไปช่วยในเรื่องของพวกพาร์กินสันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันก็ยังมีอีกในเรื่องของตัวทริปโตแฟนเนี่ยนะครับมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันของสมองถ้าเกิดสมมุติว่าตัวทริปโตแฟนมันน้อยนะครับจะมีผลทำให้ความฉลาดมันลดลงฟังก์ชันของสมองมันลดลงเนี่ยมันสัมพันธ์กับการเกิดพวกอัลไซเมอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนก็จะช่วยเรื่องพวกนี้ได้นะครับข้อที่สามโปรตีนเนี่ยช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์กำจัดของเสียแล้วก็ช่วยในการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระนะครับก็เป็นหน้าที่ของโปรตีนในกลุ่มพวกซิสเตอีนที่จะมีส่วนในการไปสร้างพวกกลูตาไทโอนนะครับซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยขับของเสียสารพิษต่างๆออกด้วยนะครับข้อที่สี่นะครับคือกรดอะมิโนต่างๆเนี่ยมีส่วนในการไปช่วยสร้างฮีโมโกลบินซึ่งเป็นส่วนของเม็ดเลือดนะครับเพราะฉะนั้น ในคนที่มีโลหิตจางเนาะสามารถจะใช้โปรตีนไปช่วยตรงนี้ได้นะครับข้อที่ห้านะครับคนที่มีปัญหาผมร่วงมีปัญหาเรื่องผิวผมเล็บ หรือว่าพวกกระดูกแล้วก็ข้อต่อต่างๆเนาะกระดูกกระดูกอ่อนต่างๆเหล่านี้มีกรดอะมิโนเป็นส่วนประกอบแทบทั้งนั้นนะครับคอลลาเจนนะครับเกิดมาจากกรดอะมิโนเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกรดอะมิโนช่วยในเรื่องพวกนี้ทั้งนั้นนะครับในคนที่มีปัญหาผมร่วงอย่าลืมเสริมโปรตีนไว้นะครับในคนที่มีปัญหาผมร่วงเนาะสามอาหารเสริมที่มักช่วยได้นะครับหนึ่งก็คือโปรตีนก็หมอแนะนำให้ทานเป็น plant-based โปรตีนนะครับส่วนที่สองนะครับคือวิตามิน B วิตามิน B ตัวที่เราต้องการเนี่ยคือตัวไบโอตินมีส่วนช่วยในการบำรุงเรื่องของผมนะครับแล้วก็ส่วนที่สามคือตัว Armour Thyroid นะครับหลายคนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องไทรอยด์ต่ำแฝงเนาะพอเวลามีไทรอยด์ต่ำแล้วเนี่ยทำให้เกิดผมร่วงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามตัวเนี้ยเป็นสามตัวที่ช่วยเรื่องผมร่วงได้นะครับต่อมาข้อที่หกนะครับข้อที่หกเนี่ยคือมันมีส่วนในการช่วยสร้างฮอร์โมนนะครับอย่างกรดอะมิโนไทโรซีนเนี่ยมีส่วนในการช่วยสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนนะครับไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยก็เป็นฮอร์โมนแห่งการเผาผลาญเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราได้โปรตีนเหล่านี้เนาะกรดอะมิโนเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้การเผาผลาญของร่างกายเราดีขึ้นนะครับมีการนำไปสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดเขาพบว่าเวลาที่เราได้กรดอะมิโนจำพวกกลูตามีนเนี่ยมันจะไปช่วยรักษาเรื่องของทางเดินอาหารช่วยซ่อมแซมทางเดินอาหารให้ดีนะครับทุกวันนี้เราพบว่าการที่เรามีทางเดินอาหารดีเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพที่ดีเลยแล้วก็เขาพบว่าทางเดินอาหารเนี่ยมันเชื่อมกับสมองนะครับคนที่มีทางเดินอาหารดีสมองจะดีไปด้วยแล้วเขาพบความสัมพันธ์ว่าในคนที่มีกลูตามีนต่ำนะครับพบความเสี่ยงในการเกิดอัลไซเมอร์ได้สูงขึ้นนะครับการที่เราทานพวกโปรตีนก็จะมีประโยชน์ตามนี้นะครับซึ่งโปรตีนที่หมอแนะนำให้ทานนะครับโดยมากแล้วเนี่ยหมอก็จะแนะนำให้ทานเป็น plant based โปรตีนก็คือเป็นโปรตีนที่มาจากพืชนะครับที่มาจากพืช